เอาละครับ มั่งเถียงนาใหม่ เออ มั่งเถียงนาใหม่ก็ต้องเฮ็ดใหม่ให้ข่อยเจ้า
ดูนั่นละมันเป็นแฟนเรา
ว่างของข่อยเฮ็ดหยัง
ก็เขาอยู่บนเถียงนาน้อย
<laughs> สองนิ้ว สองนิ้วโซ่เป็นวะ
ไม่เกรงไปต่อยบ้างเลย มันเจ็บลำปวดเหลือแสนเห็นเขากับแฟนของเราเยาะเย้ย
ส่งลูกสาว
จู๋จีอยู่กันเถียงนา ไม่อายนกกาฟ้าดินบ้างเลย
ดิ
เขาทำกันอย่างเปิดเผย
ห่วงทุเรียนครับ
เขาทำกันอย่างเปิดเผย น้อยใจจังเลย เจ็บเพราะเถียงนา แน่พี่จ๋า เคียดให้เขาบ่ต้องเลยนา อยากฟังเถียงนาหลังน้อยให้มุน คิดมาแห่งบุญ เห็นหน้าเห็นเพื่อน อยากยิงเปลี่ยงแน่บ่แต่อยากสิลงไปไออิ่มคนหลงแขน แฟนของน้องเขามีฮักใหม่ นัดกันไปอยู่เถียงอีน้อง ลงให้เมื่อเห็น เสียแห่งน้องบูชา เจ็บอุราเช้าเย็น เสียให้น้องต้องรัก อ้ายก็ไม่มองเห็น เกิดเป็นรักน้องแม่น ก็ไอ้เคยวางหอม เถียงนาน้อยทำใจเจ็บและจนตรมจนตรอม ย้อนอ้ายหอม หอมเขาอยู่เถียงน้อย เถียงนาน้อย ต่อยเจ็บแล้วก็เถียงนาน้อย อ้ายนัดต่อยที่เถียงนาน้อยแล้วเอาไปมานำ ดังสลุดต่อตำเมื่อคุณพี่จู๋จีกับเขา คนเจ็บอกน้ำตาตกเพราะต้องเป็นตัวเรา ดังแมงเงา นั่นต่อยกลางใจ ยืนร้องไห้ข้างต้น ใต้ต้นผักกระเดาข้างดอย ตอนฝนตกพรำพรำ
นี่นายช่างใหญ่นะครับ นายช่างกอง กองอะไรวะ กองแก๊งบ่ กองแก๊ง
แน่ อ้ายเอ๋ย บ่เคยมาต่อย มาต่อยแล้วสิหนีไปง้อยไปไม่โดนก่อน เขานอนของอ้ายตัวน้องนางเหงา เสียแฮงเว้าหลายเทื่อสัญญาลงผู้ชายคนดีบ่มองเห็นซ้ำ ความหักช้ำกลายเป็น
จะเหลือต้นบ่ล่ะ
เสียงนางเอ๋ยร่มรื่นคำต่อยนักร้อง ดังตึกสองเขาไกลเคียงหมอน ดังตึกสองเขาไกลเคียงหมอน เถียงนาเฮาเขานอนกล่อมกันเจ็บหา กล่อมกันนั้นเจ็บหาย เจ็บหายนั้นเจ็บหาย
ตั้งเลย นะ ข้าสั่นกูสิตั้งว่า เถียงนา โอ้ นั่นเถียงนาเฒ่าสามมนว่าซั่นว่า ว่าให้ไปนะ
ต้องเฮ็ดป้ายพร้อมเด้อครับ
ปกติตั้งชื่อว่า เถียงนาโพนทอง เป็นได เออ เถียงนา เถียงนาโพนทอง พ่อใหญ่ทองแดงคนเฮ็ด อยู่โคราชครับ ห้วย เจ้าบ่รู้จักลาวเป็นครีเอเตอร์แล้วบ่
ว่าเป็นตาที่แตก
บ่แม่นสมโพธิดิ ผู้ใดกว่าอีกผู้หนึ่ง <laughs> อยู่โพนทองไหม เอาแล้วสิโพดบ่